รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ พบกับดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณค่ะ วันนี้ทางอินโดนีเซียนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมเอเชียแอฟริกาค่ะ ด้วยความหวังว่าจะส่งเสริมความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันนั่นเองนะคะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีความสำคัญ ระหว่างสองภูมิภาคนะคะ ก็คือเอเชียกับแอฟริกา แต่ว่าใน ประเด็นของการประชุมที่น่าสนใจก็ยังรวมถึงการที่จะสนับสนุนนะคะ ให้ปาเลสไตน์นั้นกลายเป็นรัฐปาเลสไตน์ค่ะ แต่ว่าการประชุมผลจะออกมายังไงเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันนะคะ เพราะว่าการประชุมเพิ่งจะมีวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ต้องรอสรุปอีกทีหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่สำคัญนะคะสำหรับความร่วมมือระหว่างสองทวีปนะคะ ก็คือประเทศในเอเชียกับประเทศในแอฟริกานะคะ ประเทศที่เข้าร่วมก็มีทั้งหมด 34 ประเทศค่ะ แน่นอนค่ะ อินโดนีเซียนั้นต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทีเดียวค่ะ แต่ในเรื่องของการประชุมก็น่าสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูเจ้าภาพที่จัดการประชุมนั่นก็คืออินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซียเองก็ยังถูกมองนะคะว่าในความเป็นประเทศใหญ่ที่มีประชาธิปไตยเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอินโดนีเซียเองเขาก็ยังมีปัญหาอยู่ในประเทศของเขา นั่นก็คือความไม่เท่าเทียมกับประชาธิป ไตยนะคะ ซึ่งความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในช่วงหลายปีก่อนนะคะ ที่ประธานาธิบดีซูฮาโตจะลงจากอำนาจเมื่อคริสตศักราช 1988 นั้น ตามหน้าสื่อของอินโดนีเซียก็มีการถกเถียงกันนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างทางสังคมนะคะ ปรากฏว่ามันนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมาตรการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษที่ 1980 ก็ส่งผลให้เกิดการเติบโตอย่างรวดเร็วของภาคการผลิต และภาคบริการด้านการเงิน รวมถึงสัญญาณบ่งบอกความมั่งคั่งของชนชั้นกลางก็เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ตามเมืองต่างๆในอินโดนีเซียนั้นประชาชนเริ่มตระหนักรู้ถึงความเติบโตของชนชั้นนักธุรกิจ ระดับอภิมหาเศรษฐีมากขึ้นด้วยค่ะ คนเหล่านี้ก็มักจะเป็นลูกหลานหรือสมาชิกในครอบครัวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลนะคะ ก็เลยก่อให้เกิดเสียงเรียกร้องความยุติธรรมทางสังคม แล้วก็เลยไปเติมเชื้อไฟความไม่พอใจที่มีต่อระบอบของซูฮาโต จนกระทั่งเกิดการประทุขึ้นอย่างรุนแรงนำไปสู่การประท้วงและการจลาจลบนท้องถนนในกรุงจาการ์ตาและตามเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็ เลยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในปี 1998 นะคะซึ่งชาวอินโดนีเซียจำนวนมากก็หวังว่า ยุคของการปฏิรูปหรือว่ารีฟอร์มาซีนั้นจะไม่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเมืองที่มีความเป็นประชาธิปไตยและเปิดกว้างมากขึ้นเท่านั้นแต่ควรจะนำไปสู่ความเท่าเทียมทางสังคมที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยความหวังก็ยังไม่ได้กลายเป็นความจริงเสียทีเดียวนะคะนับตั้งแต่อินโดนีเซียเริ่มมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยในปี 1998 นั้นปรากฏว่าความไม่เท่าเทียมด้านความมั่งคั่งกลับเพิ่มสูงขึ้นเรียกว่าเป็นแบบอย่างมีนัยยะด้วยซ้ำนะคะยิ่งกว่านั้นช่องทางทางสังคมนะคะที่เป็นช่องว่างที่หยั่งรากลึกลงก็มีความเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตระหนกตกใจนะคะ ในบรรดากลุ่มอภิมหาเศรษฐีทั้งหลายเรียกว่าคนที่รวยอยู่แล้วก็รวยมากขึ้นไปอีกตลอดจนความเติบโตรายปีในหมู่พลเมืองยากจนก็อยู่ในภาวะชะงักงันเช่นกันนะคะคือคนจนก็จนอยู่อย่างนั้นนะคะไม่มีกระเตื้องขึ้น แต่ความพยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาความไม่เท่าเทียมในชีวิตทางการเมืองของอินโดนีเซียก็ตอนนั้นดูเหมือนว่าจะสเปะสปะไร้ทิศทางนะคะถึงแม้ว่าจะมีการสืบทอดหลักการความเสมอภาคฝังลึกในวัฒนธรรมการเมืองของอินโดนีเซียแล้วก็ยังมีกระบวนการทางสังคมนับไม่ถ้วนที่มีฐานมวลชนอยู่ในหมู่ประชาชนที่ยากจนแต่ปรากฏว่าระบบพรรคการเมืองนั้นก็ไม่ได้มีการจัดโครงสร้างที่แบ่งแยกตามชนชั้นแล้วก็ไม่เคยมีการเสนอโครงการปรับการกระจายความมั่งคั่งอย่างเป็นระบบนะคะก็เลยพูดง่ายๆก็คือไม่ต้องไปเอ่ยถึงการริเริ่มจากฝ่ายรัฐบาลนะคะ ในทางกลับกันเลยคนที่เข้ามามีบทบาทครอบงำการเมืองนั้นกลายเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวยนะคะประชาชนที่ด้อยโอกาส ก็ไม่ค่อยจะได้มีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะแล้วก็ถ้าจะเข้าไปก็ต้องอาศัยเส้นสายในระบบอุปถัมภ์นักการเมืองเสนอสิทธิประโยชน์แก่ฐานเสียงบางกลุ่มแต่ว่าไม่สนใจการปรับการกระจายความมั่งคั่งให้กว้างขวางครอบคลุมทางสังคมนะคะฟังดูคุ้นๆไหมคะ คนยากจนกรอบเลยทีเดียวแต่ว่าก็ยังมีสิทธิประโยชน์นะคะถ้าไปเป็นฐานเสียงให้กับนักการเมืองบางพรรคนะคะก็จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำบางครั้งบางคราวในช่วงที่เขามีการเลือกตั้งนั่นเองนะคะแต่ว่าการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการปรับการกระจายความมั่งคั่งนั้นก็เริ่มหันมามีความสำคัญและโดดเด่นทางการเมืองมากขึ้นดังจะเห็นได้จากคะแนนเสียงที่เพิ่มมากขึ้นของนักการเมืองที่เสนอนโยบายขยายการให้บริการด้านสาธารณสุขการศึกษาและก็นโยบายสวัสดิการสังคมอื่นๆมันก็เป็นรูปธรรมด้วยนามธรรมด้วยนะคะเพราะว่า ถ้ามีคนมาเสนอแนวคิดดีๆเช่นถ้าเขาเข้ามาบริหารประเทศแล้วฐานะเราจะดีขึ้นความเป็นอยู่เราจะดีขึ้นเราเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ดีขึ้นเนี่ยใครก็อยากเลือกนักการเมืองที่เขามาประชานิยมแบบนั้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย อย่างถ้าอย่างย้อนกลับไปเนี่ยบ้านเราเองก็อย่างนโยบาย ฟรีทุกโรคหรือว่ารักษา พยาบาลราคาถูกเนี่ยคนก็มักจะฉวยเอาไว้เลยนะคะหรือแม้กระทั่งการทำให้คนจนได้มีโอกาสได้รถยนต์กับเขาเนี่ยนะคะหรือว่ามีโอกาสได้มีบ้านหลังแรกของตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คะแนนเสียงจะเทไปหานักการเมืองที่เสนอนโยบายแบบนี้ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าย้อนไปดูความไม่เท่าเทียมในอินโดนีเซียเนี่ยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาความไม่เท่าเทียมในอินโดนีเซียค่อนข้างต่ำกว่าเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าตัวเลขสถิติอย่างเป็นทางการก็ชี้ว่าความไม่เท่าเทียมเริ่มเลวร้ายลงในช่วงประมาณ10ปีที่ผ่านมาและก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้าดูจากจีนนะคะที่เป็นมาตรฐานวัดความไม่เท่าเทียมด้านรายได้นั้นก็ปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นจาก 0.32 ในปีคริสตศักราช 2002 เป็น 0.41 ในปี 2013 นะคะซึ่งผู้สันทัดกรณีส่วนใหญ่เชื่อว่ามันสะท้อนระดับความไม่เท่าเทียมที่แท้จริงในอินโดนีเซียออกมาต่ำเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไม่ได้สะท้อนให้เห็นการกระจุกตัวของความมั่งคั่งอย่างล้นเหลือในกลุ่มคนรวยที่สุดนะคะเหมือนที่เราเรียกกันว่า รวยกระจุกจนกระจายนั่นเองนะคะ และนักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์อื่นๆก็ถกเถียงอภิปรายกันถึงสาเหตุต่างๆของความไม่เท่าเทียมที่หยั่งรากลึกนี้ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือภาวะความชะงักงันของรายได้ของกลุ่มคนจนในอินโดนีเซียอย่างน้อยที่สุดก็มีความเติบโตของรายได้ที่ค่อนข้างเชื่องช้านะคะด้วยงานวิจัยชิ้นหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ชี้นะคะว่าคนจนและเกือบจนนั้นได้ประโยชน์จากความเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะหลังน้อยกว่าพลเมืองโดยเฉลี่ยมาก ในขณะที่กลุ่มประชากรที่ถูกจัดประเภทว่าเป็นกลุ่มคนยากจนมีจำนวนลดลงจาก 18.4% ของประชากรโลกทั้งหมด เหลือร้อยละ 11.2 นะคะซึ่ง เมื่อรวมกับประชาชนจำนวนมหาศาลที่เรียกว่ากลุ่มคนเกือบจนแล้วเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดอยู่ดีนะคะอันนี้ตัวเลขมาจากธนาคารโลกนะคะที่ระบุว่า 43% ของประชากรทั้งหมดยังคงดำรงชีพด้วยรายได้ต่ำกว่า2ดอลลาร์ต่อวันเมื่อปี 2554 นี้เองนะคะ ตอนนี้ในทางตรงกันข้ามบ้างถึงแม้ว่าชนชั้นกลางของอินโดนีเซียจะขยายตัวมากก็จริงแต่ความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็เกิดขึ้นในกลุ่มชนชั้นรวยที่สุดโดยในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการดึงดูดความมั่งคั่งอย่างมหาศาลมากระจุกตัวในหมู่ คนระดับมหาเศรษฐีของอินโดนีเซียนะคะ นักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะเจฟฟรีย์วินเทอร์สนะคะคำนวณไว้ในปีคริสตศักราช 2011 ว่าประชากรที่รวยที่สุด 43,000 คนในอินโดนีเซีย ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 1 ส่วนร้อยของ 1% ประชากรทั้งหมด แต่พวกเขาครอบครองความมั่งคั่งรวมกันถึง 25% ของ GDP ของอินโดนีเซีย ในขณะที่บุคคลเพียงแค่ 40 คนเป็นเจ้าของความมั่งคั่งมากกว่า 10% ของเศษของ GDP อินโดนีเซียนะคะ เรียกว่าจำนวนผู้มีสินทรัพย์เกินพันล้านในอินโดนีเซียเนี่ยมีมากกว่าในญี่ปุ่น อินโดนีเซียยังมีผู้มีสินทรัพย์เกินพันล้านต่อหัวประชากรสูงกว่าจีนและอินเดียด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สถาบัน เวลไซต์นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลผู้มีสินทรัพย์สูงและสินทรัพย์สูงมากในระดับโลก บอกว่าอินโดนีเซียมีอัตราการเติบโตของมหาเศรษฐีเร็วที่สุดในโลก โดยทำนายว่าจำนวนมหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นจาก 37,000 คนในปี 2013 เป็นกว่า 45,000 คนในปี 2014 หรือว่าเพิ่มขึ้น 22.6% นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่น่าตระหนกตกใจไม่ใช่น้อยนะคะ เขาบอกว่ามีบุคคลที่มีทรัพย์สินสูงมากถึง 785 คนในอินโดนีเซีย มีทรัพย์สินรวมกันถึง 130,000 ล้านดอลลาร์ หรือว่าเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 17% จากปีก่อนนะคะ ส่วนสถาบันเครดิตสวิสก็ไม่ยอมน้อยหน้า ทำนายว่ามหาเศรษฐีอินโดนีเซียจะมีเพิ่มมากขึ้นจาก 98,000 คนในปี 2014 เป็น 161,000 คนในปี 2019 และเป็นอัตราเติบโตถึง 64% นะคะ แล้วก็เป็นไปได้มากว่าการประเมินนั้นไม่ได้รวมคนรวยจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ถ้าไปดูนะคะนิตยสารเทมโปเนี่ยเขารายงานในปี 2006 ว่า 1 ใน 3 ของมหาเศรษฐีที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์เป็นคนอินโดนีเซีย หลายคนย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์หลังเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจช่วงต้มยำกุ้งนะคะ ปี 1997 ถึง 1998 ค่ะ ความมั่งคั่งที่มีการกระจุกตัวกันมากขึ้นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มในระดับโลกก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่เร่งให้มันขยายตัวในอินโดนีเซียมากมากขึ้นเนี่ยมาจากความเฟื่องฟูของสินค้าโภคภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 2000 ค่ะ เมื่อราคาและผลผลิตของสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นพวกถ่านหินและน้ำมันปาล์มพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ และข้อเท็จจริงที่ผลประโยชน์ของความเฟื่องฟูครั้งนี้ตกอยู่กับชนชั้นบนสังคมอินโดนีเซียเป็นส่วนใหญ่เนี่ยแทนที่จะไปตกอยู่กับคนยากคนจน ก็เลยชี้ให้เห็นปัจจัยทางการเมืองในโครงสร้าง แล้วก็การค้ำจุนความไม่เท่าเทียมในอินโดนีเซีย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จากความเฟื่องฟูของสินค้าโภคภัณฑ์ ก็คือคนที่ประกอบการที่มีเส้นสายทางการเมือง ที่เอื้อให้พวกเขาเข้าถึงใบอนุญาตและสัมปทานที่ จำเป็นต้องใช้ในการเปิดและดำเนินการกิจการทางการเมืองแล้วก็ทางการเหมืองแล้วก็ธุรกิจเกษตรนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ก็ง่ายๆเลยนะคะก็คือพวกนักธุรกิจรายใหญ่ในจาการ์ตานักธุรกิจหน้าใหม่ที่รวยขึ้นมาอย่างน่าสงสัยข้าราชการและนักการเมืองในท้องถิ่นที่สามารถฉวยโอกาสใช้ช่องทางที่เปิดกว้างมากขึ้นในการปกครองท้องถิ่นภายใต้การกระจายอำนาจเพื่อมาสนองประโยชน์ส่วนตัวนะคะและถึงแม้อภิมหาเศรษฐีชาวอินโดนีเซียจะยังกระจุกตัวอยู่ในจาการ์ตากับสิงคโปร์แต่ว่าความมั่งคั่งเฟื่องฟูในภูมิภาคต่างๆก็มีเหมือนกันนะคะก็สามารถเห็นหลักฐานจากความร่ำรวยนี้ได้จากบรรดาคฤหาสน์ใหญ่โตแล้วก็เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะคะ คนเหล่านี้เนี่ย เดินทางเข้าออกเนี่ยสบายมากเลยนะคะมีเจ็ตส่วนตัว แล้วก็สามารถไปสถานที่ไกลๆก็ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะคะไม่ต้องแออัดยัดทนานกันไปในรถโดยสารนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะคุ้นๆนะคะเรื่องราวแบบนี้นะคะรวยกระจุกจนกระจายแล้วก็นักการเมืองก็สามารถแสวงหาผลประโยชน์หาคะแนนเสียงได้จากคนยากคนจนนี่แหละค่ะเพียงแค่เสนอนโยบายประชานิยมอันสวยหรูนะคะสร้างฝันให้คนเหล่านี้นะคะแล้วก็วิ่งตามฝันกันไปแต่พอเสร็จแล้ว พวกนักการเมืองเหล่านี้พอเข้ามาแล้วเนี่ย ในขณะที่ฝันของคนยากคนจนนั้นยังไม่ทันจะเป็นจริงแต่พวกเขานั้นก็กอบโกยไปมากมายนะคะซึ่งอันที่จริงแล้วความเกี่ยวพันอย่างแนบแน่นระหว่างความมั่งคั่งส่วนบุคคลกับอำนาจทางการเมืองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ได้จากความเฟื่องฟูของสินค้าโภคภัณฑ์อย่างที่บอกนะคะซึ่งเป็นลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจการเมืองอินโดนีเซียมานานแล้วคนรวยในอินโดนีเซียส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มาจากตระกูลการเมืองก็มาจากตระกูลที่สามารถต่อสายกับผู้อุปถัมภ์ทางการเมืองแล้วก็พันธมิตรในรัฐบาลของซูฮาโตแล้วก็หลังจากนั้นได้และเหตุนี้เองนะคะการเมืองแบบคณาธิปไตยในอินโดนีเซียก็เลยเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์หลักของผลงานการวิเคราะห์ของนักการเมืองอินโดนีเซียที่สำคัญหลายชิ้นนะคะ โดยในยุคหลังซูฮาโตนั้นมีข้อเสนอพื้นฐานของทฤษฎีคณาธิปไตยก็คือว่า หลังวิกฤตการณ์เศรษฐกิจและการเมืองในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 กลุ่มคณาธิปไตยเหล่านี้ได้ยึดสถาบันหลักของระบอบประชาธิปไตยในอินโดนีเซียเช่นพรรคการเมืองรัฐสภารวมทั้งครอบงำภาคประชาสังคมผ่านการควบคุมสถาบันต่างๆเช่นสื่อมวลชน ด้วยเรื่องนี้เองการแข่งขันเพื่อชิงอำนาจทางการเมืองก็เลยกลายเป็นแค่การแข่งขันระหว่างกลุ่มคณาธิปไตยกลุ่มต่างๆที่มุ่งหวังช่องทางเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่อำนาจรัฐสามารถจัดสรรให้ได้การแข่งขันนี้ก็อาจจะดูดุเดือดรุนแรงได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็อาจจะคุ้นเคยอีกเช่นกันค่ะ การมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นนะคะมันก็บันดาลได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แน่นอนนะคะความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมอย่างรุนแรงไม่ใช่ลักษณะเฉพาะที่มีแต่ในอินโดนีเซียหรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะที่มีมาตลอดจะพบเห็นได้ในกลุ่มประเทศทุนนิยมที่พัฒนาแล้ว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงทศวรรษหลังๆนะคะและการที่เกิดความไม่เท่าเทียมกัน แล้วก็ต้องดำรงอยู่ได้โดยอาศัยบริบทเชิงมโนคติคอยสนับสนุนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยการสนับสนุนที่ว่านี้ก็สำเร็จด้วยองค์ประกอบ2อย่างเลยนะคะ อย่างแรกก็คืออุดมการณ์ที่ให้ความชอบธรรมแก่ความไม่เท่าเทียมเช่นการอ้างว่ามีการลำดับชั้นในสังคมที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระเจ้าหรือพลังเหนือธรรมชาติอื่นๆหรือการอ้างว่าคนจนต้องรับผิดชอบโดยส่วนตัวหรือโดยหมู่คณะต่อสภาพความยากจนของตัวเองแล้วก็มีคนรวยสมควรได้รับความร่ำรวยเนื่องจากความสามารถการทำงานหนัก หลักการสืบมรดกจารีตประเพณีหรือว่าปัจจัยอื่นๆซึ่ง เป็นเรื่องที่ สร้างมโนคติขึ้นมานะคะส่วนอันที่สองก็พยายามใช้วิธี หาทางแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมที่รวมถึงการส่งเสริมให้รัฐเข้าไปแทรกแซงระบบเศรษฐกิจและชีวิตสังคมเพื่อปรับปรุงกระจายความมั่งคั่งหรืออย่างน้อยที่สุดก็บรรเทาผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของความไม่เท่าเทียมลงบ้าง ซึ่ง ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็ปรากฏในทุกสังคมถึงแม้จะมีส่วนเชื่อมโยงเป็นพิเศษกับความพยายามที่จะสร้างรัฐสวัสดิการตลอดจน หลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตามนะคะแม้ว่าจะมีหลายครั้งที่มีการแทรกแซงของรัฐสวัสดิการในบางประเทศช่วยลดความไม่เท่าเทียมลงได้มากแต่ว่าประเทศเหล่านี้ไม่เคยมีเป้าหมายที่จะกำจัดความไม่เท่าเทียมให้หมดสิ้นอย่างเด็ดขาดนะคะ การที่เข้าไปแทรกแซงของรัฐสวัสดิการก็หมายถึงว่าเช่นราคาสินค้าอะไรที่มันราคาตกนะคะตกต่ำจนเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยแทบจะอยู่ไม่ได้ รัฐก็จะเข้าไปช่วยนะคะเพื่อไปกำหนดราคาให้ไปกระตุ้นให้นะคะเพื่อให้ความอยู่รอดนั่นเองนะคะซึ่งก็อาจเป็นเรื่องที่คุ้นชินอีกเหมือนกัน ในอินโดนีเซียถ้าพูดถึงความไม่เท่าเทียมเนี่ยโครงสร้างเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูจุดเริ่มต้นสำหรับข้อสังเกตในเรื่องนี้ก็คือการสำรวจความคิดเห็นระดับชาติที่เขาทำตั้งแต่ปี 2014 โดยหน่วยงานสำรวจความคิดเห็น2แห่งก็คือ Lembaga Survei Indonesia กับ Indikator Politik Indonesia นะคะการสำรวจความคิดเห็นสะท้อนให้เห็นว่าสังคมมีความวิตกอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปัญหาความไม่เท่าเทียมถึงแม้ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะจะประเมินระดับความไม่เท่าเทียมที่แท้จริงต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมากนะคะ โดยร้อยละ 51.6 มองว่าอินโดนีเซียในปัจจุบันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่บ้างส่วน 40.1% เห็นว่าความไม่เท่าเทียม มีอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็เพราะว่า1ใน4บอกว่า ความแตกต่างของรายได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ไม่ แต่ว่าไม่ได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะคนส่วนใหญ่ก็คือ 66.3 บอกว่าความแตกต่างของรายได้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้อย่างมีเงื่อนไขแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ จำนวนที่ตอบแบบสอบถามที่ว่านี้มีแค่ 18% เท่านั้นนะคะ เรื่องนี้ก็เป็น เรื่องที่ อาจจะมีการอธิบายแบบชี้นำในเชิงให้ความชอบธรรมทางสังคมด้วยนะคะว่า ไอ้ที่คนที่เขารวยอยู่แล้วเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำงานหนักแต่ว่าคนจนเนี่ยที่จนก็เพราะขี้เกียจนะคะทำให้คนส่วนใหญ่ตอบคำถามด้วยการยอมรับความไม่เท่าเทียมกันกับสิ่งที่เงื่อนไขที่เขาตั้งมานี้นะคะโดยคิดว่า อ๋อที่เขารวยกันเนี่ยเพราะเขาทำงานหนักนะส่วนคนจนเนี่ยก็เพราะขี้เกียจเลือกงานหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยอื่นๆนะคะซึ่งคนรวยอาจจะมีมรดกตกทอดมีกิจการตามกันมาหรือว่ารวยเพราะว่า มีปัจจัยอื่นที่ช่วยเอื้ออำนวยหรือเปล่าเช่นข้าราชการทุจริต อะไรต่างๆนะคะส่วนคนจนเนี่ย จนเพราะขี้เกียจจริงหรือเปล่าหรือว่า พยายามหางานแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยจนแล้วก็สุขภาพไม่เอื้ออำนวยที่จะทำงานหนักจนเกินไปนะคะหรือว่า ทุกวันนี้งานมันก็เลือกคนนะคะไม่ใช่คนเลือกงาน แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยสามารถได้มาซึ่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพเนี่ยถ้าความยากจนลดลงเรื่อยๆแล้วก็ถ้าทั้งประเทศโดยรวมมีความก้าวหน้าเนี่ยนะคะก็อาจจะช่วยบรรเทาความไม่เท่าเทียมขึ้นได้นะคะ ตอนนี้หลังจากมีการทำสำรวจความคิดเห็นแล้วเนี่ยนะคะก็ชี้ให้เห็นว่า ในสังคมอินโดนีเซียเนี่ยมี ความเข้มแข็ง ของการมีมุมมองเกี่ยวกับหลักการความเสมอภาคทั่วหน้าแล้วก็ ความเป็นปฏิปักษ์ต่อความไม่เท่าเทียมทางสังคมนะคะเพราะว่าคนอินโดนีเซียมีรากฐานทางความคิดในลัทธิชาตินิยมทางเศรษฐกิจและแนวคิดแบบสังคมนิยมในระหว่างการต่อสู้กับลัทธิอาณานิคมวาทกรรมทางการเมืองของสาธารณชนก็เลยมีแนวโน้มที่จะเน้นบทบาทของภาครัฐและก็สวัสดิการสังคมอย่างมากนะคะ มีการใช้คำศัพท์เช่นเสรีนิยมหรือแม้กระทั่งทุนนิยมนะคะแต่ว่าคำคำนี้ใช้ได้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นแหละค่ะเพราะจริงๆแล้วยังถือเป็นคำต้องห้ามอยู่พอสมควรแม้แต่ในหมู่ชนชั้นนักการเมืองที่มีฐานอำนาจนะคะเพราะว่าพวกเขาเองยังคิดว่ารัฐนั้นควรสนับสนุนหรือแทรกแซงระบบเศรษฐกิจเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะ อันนี้แหละค่ะที่บอกว่ามันเป็นรัฐสวัสดิการนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องอุปสรรคหรือว่าโอกาสนั้นนะคะ ก็คงต้องไปดูกันละค่ะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยการแก้ไขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะซึ่ง การที่จะยับยั้งในการไม่เท่าเทียมเนี่ยปัจจัยมันก็ยังมีเรื่องของไม่มีพรรคการเมืองที่มีโครงสร้างเป็นตัวแทนของคนจนอย่างแท้จริงไม่มีพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตยที่เชื่อมโยงกับสหภาพแรงงานนะคะหรือว่าไม่มีขบวนการสังคมหรือการระดมมวลชนในหมู่ประชาชนยากจนแต่ตรงกันข้ามเลยขบวนการเหล่านี้นะมีอยู่ทั่วไปในบางภาคส่วนนะคะซึ่งเป็นพวกแรงงานจัดตั้งที่มีบทบาทชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะแล้วก็กระจัดกระจายเป็นส่วนเสี้ยวต่างคนต่างไปมีนโยบายของตนเองแล้วก็เน้นประเด็นที่ตัวเองสนใจนะคะนี่ก็คืออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะที่ยังครอบงำอยู่แล้วก็ทำให้อินโดนีเซียนั้นมีปัญหาในเรื่องของความไม่เท่าเทียมนะคะเรื่องราวของอินโดนีเซียที่เอามาพูดวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกับในบ้านของเราได้นะคะว่าเรายังเป็นอะไรแบบนี้กับเขาหรือเปล่านะคะหรือว่าถ้าเราจะแก้ไขของเราเนี่ยเราดูแบบอย่างจากเขาดีไหมนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียวค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดีนะคะดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย